การหนังเบิ้ลพาทัวร์
ถูกเยอะเก่งครับ
มึกเต็น มึกเรก จะไม่ราชวงศ์ตรง
โอ้ เราได้เห็นวิธีการ ฝนอะไรก็
ก้
ที่
นมึกเต็น
มึกแตนแล้วก็การ ส้มน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปถึงขั้นตอนการถ่ายซี่นะครับ
ครับ นะครับ
มาดูกันเลยว่านั่งเบิ้ลให้เบิ้ลตาจริงโง่นี่
มัน ก็ไอ้นั่งเบิ้ลจ่วย ผมตาจักปลาก่อน โรบหรือที่นี่ ไม่ดำต่างปีนเลย
โอ้
นี่ก็เป็นความรู้ที่ได้มาจากอาจารย์มี่กันกับนั่งลูกมี่วงจู
อืม
นะครับว่ารูปนั่งเปลี่ยนจังกับมันกับรูปหรือเรียน ผมก็ตรงใจมานานว่าใจตีหน้าที่น้ำตาลมั่งแดงมั่งปลานะ
เออเออเออ
ก็ได้ความรู้มาจาก ที่พี่มี่แกว่า จังกับอธิบายแกกว้างว่า คือเรียนคือคนที่กลังวิชามน
อืม
เรียนมนเหมือนบ้านเราก็ว่าเรียนมาเบิ้น
อืม
พอเรียนตึงขึ้นเลย
ปากขึ้น
ไม่บอกละ
<laughs> นี่ขึ้นแล้วไหม
ไม่นี่แสดงนะ
โอ้
ก็พอว่าเรียนบนจนว่าก็ว่าเรียนบนจนขึ้นหน้า ก็น้ำเปิ้น
โอ้คือเปล่งปลั่งเนี่ย
เรา จ่ายมันเราเล่รูปนั่งแต่เด็กเราตรงใจใช่ไหมว่ารูปกุ้นปนหัวล้าน
เออ
ใจ
ผมสงสัยว่าใช้ติดนี่เดี๋ยว
แต่หัวมันแดง
นี่ไม่ตาที่ นี่ ปกติก็จะทาเนี่ยสีแดงตรงนี้
มัน
สงสัยแต่เด็กกูคิดว่าไอ้นู่ คุณพ้นตกตีว่าเปลือเลือดเปลืออยู่ ปล่อยให้พ้นได้ครับช่วยอธิบาย
คือ จริงๆแล้วมันคือคำพูดของคนเด็กกันกับว่าดูแลเต้านู่นแต่หัวลานแดงแปรบ <laughs> แบบนั้นเลย
โอ้คือหลัง
คำจริงๆแล้วคือมันแดงจริงแต่ก็มันไม่แดงเปิ้นมันติก็ตาแต่คือ
อืม
ตาตามคำพูดไปนั่นแล้ว
แต่ว่าเหมือนคนที่ว่าก็ถูกนะครับไม่ได้ว่าเคยคือเหมือนคนที่ว่าไม่มีพวกเมืองนาหัวโชคนี่
ใช่
ซึ่งพอเดินมาตบแสงแดดปั๊บมันโซมันเปิ้น <laughs> มันนั่นเลย
ยายพอ มันสมมติว่าอย่างต่ำมันนะเลยแต่ว่าเก็มเก็มกันกันจนว่าเตะกัน
เออ อ๋อ
เตะแววมันแดงปื้น
เพลงดัตมีเพลงดัตมี
มัน
เข้าใจแล้ว
อย่างเพลงดัดจะมีก็เปิด
พ่อหนึ่งว่าเคยมาได้มาตีห้วยเลือดผ่าน <laughs> เป็นสีแดง
มัน เมื่อไอ้ต้องเราไอ้ต้องกองจังกับมันเตียบีมีตัดให้อาจารย์นารุ่งกัน
อื ม อ๋อ
เป็นจังกับมันเอ็นมาจะหน้าแดงนาง
เออ
หน้าแดงปลาน้ำตาลปลาไอ้นี่ไม่จะเรียนบนกับอาร์ต <laughs> เอ็นมาคำพูดของคนแต่แรกโอ้ยตาวันอาร์ตหน้าแดง
อ่ะ จริง
อันคือกุศโลบายของจังกับแต่แรก
เอาครับต่อเดี๋ยวเรามาลงลึก กันถ่ายสี ปากมีสีแดง นั่งสวย
ไอ้ที่ก็ตาที่ปากที่แดง คือไอ้ได้เล่แล้วกุ่นแกกินมากกินมากปากแดง
อันนี้พอตาที่แดงตับตึงกันทีนี้
มันก็กลายเป็นที่น้ำตาล
อืม
ใจหน้าเขี้ยวนี่กับหมดร้อยแล้วนี่จริง
<laughs> กว่าอีบ
แกนนี่ มาหน้าเขี้ยมไป20อันนะครับมันจะเหลือเป็นที่น้ำตาลแล้ว
นี่ มันเป็นเคล็ดลับแต่ว่าไม่ลับ
<laughs>
บางคนนะก็ไม่บอกแต่ว่า
เก็บไปเลยนะครับกล้องลดลง
เรา
คงลดลง
มัน เนี่ยไอ้เล่ตามแจ้งกล้วยเพื่อว่าไม่เชื่อ
เป็นน้ำตาลเลย
ครับ
อันนั้นมันความแตกต่างจะเกิดขึ้นเลยครับระหว่างที่เคี่ยวกับ มันจะกลายเป็นที่น้ำตาลแหละ ครับเสร็จการทาสีเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
เรียบร้อยแล้วนะทาสีแล้วครับเนี่ยครับจะได้ในลักษณะนี้ มีนาจะเป็นสีน้ำตาลเลย นี่คือเสร็จนี่คือลงเลกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะ
มัน ใช่ครับ
แต่เราจะไม่ลงรายละเอียดในเรื่องการลงเลกเกอร์นะครับ
มันก็ตัวไปการลงเลกเกอร์แล้วแต่กุนตนัด ตาเหมือน เบสิกเลยจังตัวไปก็คือวานิช
ต้องส้มเลยมัน
ว่านิดนี่จ่ายได้ร่องอีอ้อคือตีโอยแล้วก็วานิชตรากุ้ง แต่ว่าคือตราอื่นมันก็ปจ่ายไปนานๆมันต่อ
โอ้มันนั่นแล้ว
กับแต่ว่าตรากุ้งกับตีโอยนี่ มันจะอยู่ได้นานเหมือนกับมันซึมเนื้อหนังไปได้เลยซึ่งเราต้มตินเนอร์ก็ได้แล้วก็ว่า มันได้รสเบนซิน
แล้วบางจังนะบางจังมันจะเหนียวมันเกิดจากอะไรนั่นแต่ว่าพอเราเกือบเสร็จแล้วปั๊บเรามานาดตอนนี้มันนาดไม่ปล่อยมันเหนียวมันเก้งอยู่เลยยึดเป๊กมันเลย
ไอ้อันอยู่ที่ต้มกับแต่ว่าเราต้มเบนซินหน่อยเร่งผมมันเก้นมันป่ายเหนียว
โอ้
บางที่มันเองไปเร็วเนี่ยเพราะว่าจ่ายตึง มันคือเริ่มเหนียวขึ้นเหลาเพราะมันเองอยู่แต่เปลือกนอกแต่ว่าจริง
มันพืดนี่แล้วนะ
จ่ายปลาในมันยังมีความเหนียวอยู่เลย
ต้องมีเทคนิคในการเกตรงนี้ด้วยมั้ย
เราต้ม นึ่งร่วนรำ แต่ว่ารำร่วนนั้นน้ำมันนั้นร่องร่วนว่านิดร่วนนึง
ครับนี่คือเคล็ดความรู้นะครับในการลงการผสม
จ่ายครับ จ่ายมันจะออกมาดี
เลกเกอร์ ครับ
แต่ว่าถ้าว่าต้มยางละร่วน ว่านิดตาวันกับน้ำมันนั้นจะออกมาเหนียวเหนียวสักนิด
ครับนี่คือการที่ว่าเรามา ลงลึกนะครับในการขั้นตอนทุกๆอย่างในการตัดรูปหนังตะลุงว่าจะมาเป็นรูปนี้ได้ก็ผ่านมาหลายวิธีนะครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็จบคลิปนะครับในการทำรูปของกวิน เดี๋ยวทิ้งท้ายนี้นะครับเดี๋ยวให้ น้องกวินได้พูดคุยหรือฝากสักนิดสำหรับน้องๆที่มาเพิ่งมาหัดตัดรูปหนังตรงนี้นิดครับ
ครับ ก็ควักเอาไว้นะครับ ผมหวังเหลือเกินว่าคลิปนี้นี่ที่พี่เบิ้ลมาใต้ผมไปอาจจะเป็นวิทยาทานให้กับเด็กๆหลายๆคน แล้วก็ บางที่ บางคำพูดที่ว่าออกไปตามคลิปนี้มันเป็นคำพูดที่ว่าเราเล่งจำนวนหลึงจะมั่ง
ครับอันนี้คือเราเป็นกันเองนะครับอย่าไปดราม่าในนู้นว่าเราไม่ได้เกลียดเร่งยาบกายคือเราเป็นกันเองมา
ใจครับ ใจ ใจแล้วก็ขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับ จัง เก่าๆแก่ๆตั้งแต่มีชีวิตแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วไม่ว่าจะเป็นจังหลับจังกับว่า จังมีจังเกียรติจังเหล็กจังจอบนะครับที่เป็นไอดอลของผมมาตั้งแต่เด็กเพิ่งหัดทำ นะครับอันนี้ต้องโก้ขอบคุณครูบาอาจารย์มากที่ว่า ให้วิชานี้มาโดยเฉพาะว่าอาจารย์ที่ช่วยมือให้ตั้มเลยคืออาจารย์เจริญปานแก้ว
ครับ
นะครับซึ่งที่นี้อีกว่าติงตายไปกับน้องๆนะครับเพราะว่าในยุคนี้ถ้าไม่นี่ปัจจุบันนั้น โดยจะตั้นอาการโควิดนี่มันมาบังคับน้องๆในนั่งตะลุงไล่ก้น นะครับก็พลิกปั้นจากการเล่นนั่งตะลุงมาตัดรูปนั่งกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็น วิทยาทาน นะครับ
เป็นเกร็ดความรู้
บาง เป็นเกร็ดความรู้นะครับซึ่งอาจจะไม่เจาะลึกกะควักน้องๆเอาไว้เลยว่า ตักมาในกวีดส่วนตัวปุ้มได้
ใช่ครับเดี๋ยวผม
นะครับ
เฟซของกวินจะได้ฝากบอก
นายกวินจอจุดจัง
ครับหรือแมนก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของกวินโดยตรงกับตามที่ขึ้นอยู่
กับ
ในจอเลยครับ
ผมอันเลยถ้าว่าเคยอยากอีโรเคล็ดลับอะไร ตามมาได้เลยบางที เวลากระจันจิตในการใต้คลิปกับผมบอกง่ายไปไม่เม็ดนะครับผมไม่กี้เนียนก็อยู่แล้วครับเพราะว่าผมถือว่าตอนที่เราได้วิชามากับครูบาอาจารย์
ครับ
แนะนำให้เราแต่ว่าจะก็ควักเอาไว้สักจริงหนึ่ง ว่าก้าวไว้ตึงก้นกับ ไอ้ก้าวไว้ตึงก้นนี่ไม่ใจร้อนไอ้เด็กกลุ้งนะครับ ก้าวไว้ตึงคือก้าวไว้ตึงว่าเจอเราตรงมีธรรมาการาวะ กับ ปีว่าครูบาอาจารย์ไม่ว่าเต้าไม่ว่าแก่เลยกับเต้าว่าเราอีไปเอาวิชาโกเลวันเราอ่อนน้อมต้อมตัวกับเขาอีก
ครับ
มีไอ้น้องๆไล่ก้นบางก้นนะ ไม่ใจตีจิ้นนินตาแต่ว่า ปีกับ ก็เรื่องนั่งปีตีตี ปีกับก็เปลี่ยนรูปนั่งปีตีตี หวังปะ คือไม่รู้จักมาก่อนนั่นกับเรามาเตียบกับเราเลยจะไม่รุ่นเด็กๆมันเด็กนั่งเบิ้ลกันเด็กนั่งเบิ้ล
เออ ว่างอีได้มา มัน
เด็กไอ้ตุงเรา มาเหล่ารู้กันกว้างเวลาเราว่างๆนี่คือเราปบกันมาเม็ดกับว่าแต่ว่าเราก้าวไปอืดกับว่าครูบาอาจารย์รุ่นเต้าๆก่อนโตกปีบตันตีเนี่ย
มัน ใช่
ซึ่งที่นี่เราก้าวหาครูบาอาจารย์จะไม่แต่ก่อนนั้นเหมือนกับว่าอีได้กล้านกันไปนี่ไม่ใช่เราโร้นในกรุงแต่ว่าคือความ แรงหายว่าบ้านเราต้องรู้จากวัดนั้น
ใช่
ก้าวว่าก็
มัน
นะครับ
ดูจากกาลเทศะนี่
ใหญ่ๆซึ่งในยุวันเราบืดกัน
มันง่ายๆกันมั้ง
มันหายปีน้องๆกันมัน ลูกติดนั่งเบิ้ลในเบาตีป้านี่ผมเกลียดที่ตายองแต่เด็กเบื่อนี่ ที่ตายองผมมัวไม่ได้แก๊กตายองหรอก <laughs> แต่ว่าก็มันก็ธรรมดา
ใช่เราก็คือเราก็ต้องโซ่นายมันไป
นะครับคือว่า
กล้ามาในกล้องดิ นั่งเบาจูเกียวแต่มาโลโลลุบๆอยู่
ใจ คือว่าพอเราเตียวไปเราจะรู้ประสบการณ์ไป
นั่น
การวางตัวในวงสังคมนี่มันจะเป็นปันปลือเป็นปันปลือเป็นปันปลือว่างแต่คนใหญ่ๆก็รับเราได้ในจุดตรงนั้นเราต้องก้าวหาเขาแบบไหน
ใช่ มัน
นะครับ เหมือนผมว่าก้าวไว้ถึงหัวใจคนเต้านะครับแล้วก็วิจาทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นการเล่นหนังหรือว่าวิจาการตัดรูปหนังก็จะบอกให้เราโดยไม่มีจากบังเลยครับ
ใช่ ครับ
นี่ก็ควักไปตรงนี้กันเป็นการสำคัญมากคือการก้าวไว้ถึงจิตใจแต่ว่าไม่ใจโตในกลุ่งนะครับ
การวางตัว
ใจบางคนปีครับผม
การวางตัว
เอ็นปีตั้มรูปนั่งมานานเดียวช่วยเตะจุดในลูกครับไม่มีจังเลยแต่ว่า ตั้มช่วยว่าปีไปเร็วผมยกให้ปีเป็นมือหนึ่งรับรองกับกูบล็อก
<laughs>
<laughs> ตามาบันนันกลุ้งกับกันกลุ้งล้อมาเป็นเจ้เจ้บันนัน
โคลง
ผมเป็นคนแอดติ้ง มันก็อยากแอดติ้ง
คุณเป็นกันเองมากๆเลยเออ
ไม่เรื่องนี้ จริง
ตันหนังเบาดูก็ตันทำไม
ใจกับเมื่อน เอกจะไม่อาจารย์ตะวีปนเตบยัง
เออ
นะครับอาจารย์ตะวีปนเตบหลวงปู่ว่าอาจารย์เปลกครูบาอาจารย์ของเรานี่จะสอนเรื่องนี้มากเลยการก้าวว่าสังคมการก้าวว่าคนเต้านี่สำคัญมากเลยครับก็คว้าไว้กัน
นั่น ครับ นี่ ครับน้องกวินฝากเลยเราก็มีฝากเลยกับ FC ก้องกาดจังกวิน
กับผมกับ FG ของจังกาวินนะครับตอนนี้นั่งเบิ้ลก็อยากกาวินแล้ว
เออ
กาว่างนี้กาเตรียม
มี กลุ่มอยู่กันใช่ไหมมีกลุ่มจนตัว
จ่ายกับ มีกลุ่ม นั่งเบิดกว่าดาราดินกาตั้งกลุ่มไม่ป้มขึ้นมาแต่ก็คว้าไว้กันตั้งว่ารูปเก่ารูปไม่ปุ่นนันเก่าปุ่นนันไม่แต่ป้มได้จัดตั้มขึ้นมานะครับ ก็ไว้น้องๆช่วยอนุรักษ์กันรูปฝีมือของผม
ครับ
มันเป็นคนนิสัยไม่ดีแต่ว่าคือไม่ใช่นิสัยไม่ดีหรือพอผมมีอารมณ์มีตั้มก็คือผมก็ตั้มพอไม่มีอารมณ์มีตั้มจางหลากมาตั้มก็ผมไม่ตั้มเร็ว
อืม ใช่ จูน ครับ
อันนี้ครับก็ <laughs> ถ้าเคยได้ฝีมือผมไปการ เก็บหลักเจ้าไว้กวักน้องๆไว้กันนะครับแล้วก
ได้ ของนางบึ้นนี่ไปอยู่กับน้องๆก็มา
็ จ่ายกับ
เดี๋ยวผมไม่จบรูปปกโกผมตัดไม่ได้นะ
อันแต่เด็กกันผมเป็นคนเสียใจมากเรื่องนี้
เปลืองตีจุดตัดรูป
ผมเป็นคนเสียใจมากแต่ รูปนั่งผมไปโยเตมือคนน้อยแล้วก็ใจไม่นานแล้วก็เปลี่ยนจะผมเสียใจแต่วันนี้
แต่ผมบ่ใจจนเกาวัน
ใจแต่ว่า
<laughs> ว่าที่ตกเลยไหม
ผมเป็นคนบ้าเรื่องนี้แต่แรกกันนะครับเล่งเรื่องว่าแต่แรก
อ่า
ถ้าว่าเราตัดรูปนั่งไปให้ก้อยก็จ่ายไม่กี่วันถึงก็เปลี่ยนเลยนี่เป็นจริงที่ผมเสียใจมากเลย <laughs> ว่าเรามาคิดว่านี่มันเราปิดตรงไหนวะ
รู้
เรามันไม่อ้ำว่าหรือว่ากินก็จ่ายไม่นานแต่ว่าเรานึกถึง จักตีบางทีเราต่ำด้วยก็จริงแต่ว่าอาจจะแรงไม่ลงก็ได้แต่ก็เปลี่ยนหรือว่าบางคนก็มีรสนิยมที่ว่าต้องเปลี่ยนต้องสลับกันไป
เออ ผมในลูกจิตเลย พ
อันเลยก็
พอบางนั่งนี่ส่วนมากนั่งส่วนมากก็จะจบปลูกมองมองก็เขาก็จะจบแต่ผมไม่ก็จะจบที่สดก็เลยต้องตัดอยู่ตลอดเลยกับกาวินนี่
ใจกับ ใจ
ต้องตัดอยู่ตลอด
ซึ่งทีนี้อันเราคิดแต่หัวใจตัวเองเราไม่ได้คิดไปตึงหัวใจของเพื่อนที่เขากำนี่ปันเปลือนี่เหตุผลของเขาที่เขาได้ปรับได้เปลี่ยนรูปนี่ ตึงทีนี้ในโยวันผมไม่ตัวราแล้วก็จ้างก็จ้างไปเลย <laughs> เอาเบียร์มาให้ผมกูเอารูปของผมไปกูเหนียวไปทำปลือได้เป็นแต่ว่าไอ้เบียร์ผมไม่กลับ
จบ <laughs>
ไม่ปลือ <laughs> ตึงกับ การปรับราคากันเหมือนกัน
อืม
ราคาจะรุ่งกันจักอิดก็
อืม
ไม่ตื้อว่ารุ่งมากแต่ว่าจะปรับราคากันจักอิดโดยว่านั่งในโยมันขึ้นราคา
ครับ นั่งเพลงกันมา
นะครับ ใจก็อยากให้ น้องๆได้ไปเหมือนกันแต่ว่าในช่วงโควิดนี้ ไม่จังกับผมไม่เสียใจกับสำหรับเด็กๆน้องๆนั้น โดยว่าเบียร์มันน่าอยาก
ใช่
นั่นซึ่งทีนี้บางคนว่า จังกะวินตัดง่ายแต่นั่งดังๆโตกับ โตกนั่งเล่นไม่เป็นผมไม่ไก่ตาได้ไหม
นี่คือความคิดนี่จะอยู่ในใจเขาแต่แรก
ใจ
คือเขาว่าคือเขาตัดรูปไปแล้วนี่ใช่ไหมมันที่ตัวตัดรูปไปแล้วตัดนั่งได้เดี๋ยวไปเล่นถึงเราได้เห็นมันใบใจแล้วก็ได้ใจรูปเรา
ใจ มั น ใจกับมันบายใจ
ซึ่งเขาจะตัดไอ้นั่นที่ว่ามีชื่อเสียงมากเพราะว่านั่งก็ได้เอาไปใช้ <laughs> คืออันก็ติดมากนี่ได้ใช่
ใจกับ แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกว่าอีตัดไอ้นั่งดังนั่งแล้ว
คือ
คือ
นั่งได้ก็ได้แต่ว่าแนวรูปเราไปใจเลย
ใจ มันนั่งเบิ้ลที่ได้ใจ รูปผมตลอดคือไปเบิ้ล มีความอุปการะคุณกับเรามาตลอดตั้งแต่เด็กไม่มีก้อยจื้อรูปนั่งผมว่ามันตำรวจแต่นั่งเบิ้ลจื้อคนแรกก็เลยใกล้โตกมั่งใกล้ราคาปกติมั่ง
แจก
อายมั่งเต็มมั่งก็มันเป็นธรรมดาของคนระนิดระนมกัน เรามีความรักดูดดื่มกัน
ดูดเลยนะ
การอะไรกับคืออยู่กันมาตั้งนานก็เลยมีความสนิทสนม ผมเล่งได้เลยว่ารูปนั่งผมตีนั่งบื้นนั้นมากแต่เพื่อน
มาแต่ตอนนี้ก็ยังมานะครับรูปได้ที่ผมรักจริงก็คือจะไวตลอดเลยเจน
ใช่
เนี่ย รูปนี้คือเป็นรูปตัด <laughs> นั่นนัดเนี่ย
ตัวเล็กก้องการตำเป็นนี่
เพลงนี้คือตัวเล็กกับตัดได้พุ่มก่อนเพื่อนเลย
ครับ
นะครับนี่ก็ได้ใจมาตอนนี้เก๋มากเลยปีนิวด้วนไม่ได้ไวเล่นงานเกบุญเลยตัวนี้ไวงานเกบุญเลย
นั่น ผมตั้มมากี่ปีเลยรูปนั่งเพลนนี่ผมตั้มไม่ถึง5ตัวที่
ครับ
เพราะว่าแต่แรกด้วยความคิดของผมคือเรื่องแต่ว่าได้ก้องเพลนแล้วก็กลิ่งใจเจ้าก้องเพลนคือว่า
มัน
โกกามาอยากมันปีมีก็จะหาเพลนเรานึกถึงว่าเราจะไปหาเพลนมาอยากนี่ก็ไม่อยากให้เพลนมันป่านแต่ว่าในยุคก็ น้องๆเด็กๆที่ตัดก็ตัดกันลุยเร็วกับผมไม่ติได้ก้องไรเลย
เนี่ย เพลงมันผ่านเราไปแล้ว
มันโลกโตเจียวว่างนี่มันเอาไหวนี่
เอาไว้
ไม่เหมือนแต่เล็ก <laughs> เราจะไปลงกวนกันเยอะจะไปตาย
ว่ามีได้เพลงนี้มา โอ้ยลำบากแล้วไปลงกันอยู่ นั่งเล่นไปช่องจากเลยเราเพิ่งไปถึงโรงกันจะไม่ควรไป
เดินนึกออกไหมที่เราไปลงอยู่บนกวน
มันยาก
ไอ้ตรงอินพุทธนู้
อัน ผ่านว่า ไว้ว่า
จนจำได้ไหมว่าที่เราไปถึงเราบนอะไรกัน
ไปตั้ง
ไอ้ตุงบนตาไหว้เปลมครับ ไปบนตาไหว้เปลมตาเปียกนั่นตอน
ครับ
ไว้ได้ตั้ม
อันคือความลำบากนะครับก้องจังแต่เด็กนะครับ
บุญตะไวเพลง
อันเลย
ถึงวันนี้หายแล้วครับวันนี้เราก็ได้รู้กันไล่ๆถึงไล่ๆอย่างเกี่ยวกับการตัดรูปก้องจังกวินนะครับ
อันเลยครับ
ทีนี้นี่เรามาลงลึกเรื่องการตัดรูปเรียบร้อยแล้วช็อตหน้าครับ เราจะมาลงลึกการเป็นนั่งกวินสิ้นบันเทิงนะครับจะนุกจะร้อยจะมันจะเทศซ่าเวทนาขนาดไหนกว่าจะมาเป็นนั่งกวินสิ้นบันเทิงได้พบกันในช็อตหน้าสำหรับช็อตนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม